สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ ขยันยิ่งค่ะ วาไรตี้ทอล์คโชว์ที่จะมาอยู่เป็นเพื่อนคุณทุกครอบครัวทางช่อง 3 Family หรือว่าช่อง 13 Happy Family แห่งนี้สถานแห่งความสุขนะคะ แล้วก็ต้องขอทักทายไปยังคุณผู้ฟังทางวิทยุครอบครัวข่าวสทร FM 106 MHz ด้วยค่ะ มาเติมพลังสร้างแรงบันดาลใจกันทุกๆ คืน 4 ทุ่มถึง 4 ทุ่มครึ่งกับรายการของเรานะคะ วันนี้คุยกันถึงเรื่องคนอยากรวยอีกแล้ว ใครๆก็อยากรวยค่ะ เพราะว่าถึงแม้ว่าเงินจะซื้อไม่ได้ทุกอย่าง แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ที่เราจะต้องจำเป็นในการดำรงชีวิต การพัฒนาตนเอง การสร้างฐานะครอบครัว ความมั่นคงต่างๆ นานานะคะ ยังคงจำเป็นที่จะต้องเสาะแสวงหาแนวทางของการหาเงินมาอย่างถูกต้องอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็ทำให้มันงอกเงย แล้วก็ทำให้เราไม่เหนื่อย แล้วก็สามารถที่จะก้าวไปสู่อิสรภาพทางการเงิน ในช่วงที่เราเลิกทำงานกันแล้ว นี่คือเส้นทางที่ทุกๆคนพึงประสงค์ แล้วก็แสวงหาเส้นทางความรวยกันอย่างถูกต้องแบบนี้นะคะ วันนี้คนที่จะมาแนะนำเทคนิค รวยให้พวกเราทุกคนก็คือผู้ที่คร่ำวอดอยู่ในวงการการเงิน คือเริ่มมาจากคร่ำวอดอยู่ในวงการประกันชีวิตค่ะ จากนั้นเนี่ยก็ได้รับรางวัล ได้รับคุณวุฒิต่างๆ มากมาย ทั้งจากในประเทศและต่างประเทศ ในฐานะของนักขายมือทอง แล้วก็นักบริหารมือทอง จนปัจจุบันนี้เป็นนักวางแผนการเงินเป็นที่ปรึกษาให้ใครหลาย ๆ คน แล้วก็เป็นวิทยากรออกเดินสายบรรยาย ให้ความรู้ แล้วก็เขียนหนังสือเล่มนี้ด้วยนะคะ อยากรวยผมช่วยคุณได้ค่ะ วันนี้ขอต้อนรับผู้เขียนหนังสือเล่มนี้เข้าสู่รายการนะคะ หนังสืออยากรวยผมช่วยคุณได้จากสำนักพิมพ์ Stock Tomorrow ขอต้อนรับคุณมงคล ลุสัมฤทธิ์ค่ะสวัสดีค่ะคุณมงคล
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ค่ะ ไปยังไงมายังไงถึงได้อยู่ในเส้นทางนี้มาตลอด แต่ว่าเห็นว่าก็ไม่ได้เรียนการเงินมา
ไม่ใช่ครับ
จบการตลาดมกรุงเทพ
จบการตลาด ใช่ครับผม
แล้วเข้าไปสู่วงการประกันก่อนเลย
ใช่เลยงานแรกงานเดียวงานสุดท้ายในชีวิต
งานแรก อย่างนั้นเลย
<laughs> ใช่ใช่
แล้วมันคือเส้นทางเป็นยังไงคะไปอยู่ในวงการประกัน
จริงๆ จริงๆธุรกิจประกันชีวิตเนี่ยถ้าบอกสมัยก่อนเมื่อ 24 ปีที่แล้วเนี่ยจะบอกมาคำขายประกันนี่โหเป็นเรื่องบ้านแตกแน่ไม่มีใครเห็นด้วยแน่ๆถูกไหมฮะ
อืม
แต่เป็นเพราะว่าเราเปิดโอกาสตัวเองสัมผัสไงคือบางทีเราหลายๆคนชอบไปบล็อกความคิดตัวเองว่าไม่เอาแต่พอเรามาสัมผัสเนี่ยมันตอบโจทย์
อืม อืม
ชีวิตเราว่าคือผมเรียนจบมาเรียนจบเกียรตินิยมเนาะมีงานต่างๆมารอตัวเยอะแยะหมดแต่สิ่งหนึ่งที่ผมบอกตัวเองวันนั้นคือผมไม่อยากทำงานเป็นลูกจ้าง
ค่ะ ค่ะ
ผมอยากสร้างธุรกิจด้วยตัวเองอยากทำงานที่ใช้ความสามารถตัวเอง
อืม
ผมไม่รู้จักหรอกครับว่าประกันชีวิตมันยากหรือง่ายแต่เป็นเพราะพอมาคุยปั๊บมาฟังปั๊บเอ๊ะมันมีโอกาสนี่
อืม
ก็เลยเปิดโอกาสตัวเองไงสัมผัสแล้วลองทำดูแค่นั้นเอง
อืม ซึ่งยุคนั้นคนจะไม่ค่อยเข้าใจระบบประกันชีวิต
โอ้ย ตอนผมเข้ามามีคนถือประกันกรมธรรม์เพียงแค่ประมาณ 4-5% ของประชากรทั้งประเทศ น้อยมากฮะ
อ๋อ ค่ะ
ปัจจุบันนี้ก็ขึ้นมาประมาณสัก 30% ของประชากรทั้งประเทศ
ค่ะ ค่ะ
น้อยมากจริงๆฮะ
คุณมงคลมองเห็นอะไรถึงได้เป็นคนส่วนน้อยที่มองเห็นช่องทางและอนาคตในวงการประกันชีวิตเหรอคะ
จริงๆไม่ใช่เห็นหรอกครับเพียงแต่ว่าเปิดโอกาสตัวเองสัมผัสแต่สิ่งหนึ่งที่มันตอบโจทย์ได้อย่างหนึ่งก็คือ
ไม่ต้องเป็นลูกจ้างประจำ
เรา อันนั้นอันแรกแล้วพอมาสัมผัสจริงๆผมมาได้โอ้โหอันเนี้ยสุดยอดที่สุดแล้วผมมาได้ความรู้สึกดีๆของธุรกิจของมันเพราะว่ามันเป็นการที่ไม่ได้เราเอาแต่ประโยชน์ตัวเองแต่เรากำลังทำประโยชน์ให้คนอื่นเขาอะ
อืม อืม
ผมมีลูกค้ารายหนึ่งที่เป็นเพื่อนกันสนิทกันมากรักกันมากทำประกันกับผมเพราะเหตุผลอะไรไหมฮะเพราะวันนั้นเป็นวันเกิดผมซื้อประกันเป็นของขวัญวันเกิดผม
ค่ะ อ๋อ
แต่คุณหญิงรู้ไหมว่าผ่านมาประมาณสักปีเศษๆเขาเริ่มป่วยอ่ะเป็นโรค SLE อ่ะ แล้วในที่สุดเด็กผู้ชายคนหนึ่งอายุ
อ๋อ
24 ปีเสียชีวิตอ่ะ
ค่ะ
ผมจำแม่นเลยวันหนึ่งที่ผมเอาเช็คเคลมไปมอบให้กับพ่อเขา
ค่ะ
แล้วผมบอกพ่อเขาว่าป๊าป๊าครับนี่เป็นเงินที่ลูกเขาทิ้งไว้ให้กับนะกับเขานะอย่าให้ฝากเงินก้อนนี้ในธนาคารไว้แล้วก็ค่อยถอนเงินก้อนนี้มาใช้
อืม อื ม
เหมือนว่าลูกเขายังอยู่ลูกเขายังเลี้ยงดูเขาเหมือนเดิมนะเขาพูดจบน้ำตาเราไหลร้องไห้
อื มอื มอืม
ความรู้สึกเราวันนั้นมันไม่ใช่แค่เราเสียใจที่เพื่อนเราเสียชีวิตนะแต่มันภูมิใจไงหนึ่ง
อืม
เราภูมิใจว่าวันนี้เราได้ทำให้ลูกคนหนึ่งสามารถที่จะดูแลพ่อแม่เขาได้เหมือนเดิมอ่ะ
อืมทั้งๆที่ตัวไม่อยู่แล้ว
คือ ใช่คือมันมีคุณค่ามันเป็นเรื่องของคุณค่าของงานคุณค่าของอาชีพคุณค่าของสิ่งที่เราทำนะแค่นั้น
อืม คือหนิงคิดว่าคุณมงคลตอนแรกๆเนี่ยต้องต่อสู้กับวิธีคิดแล้วก็ความเชื่อมั่นศรัทธาในอาชีพนี้กับคนที่เราจะต้องไปบอกว่า
โอ้โห ใช่
ให้ซื้อประกันหรืออะไรต่าง
มาก มาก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 เลยคุณหญิงเพราะว่าไม่มีใครเห็นด้วยหรอกครับแล้วใครมาทำงานเต็มเวลา full time อายุ 22 จบมา
ๆอา
เรียนจบจะไปขายใครแหละฮะเพื่อนฝูงบางคนยังแบมือขอเงินพ่อแม่เลยแต่ผมมีความเชื่อไง
ค่ะ ค่ะ
ผมบอกตัวเองว่าถ้าคนอื่นทำได้เราต้องทำได้นี่คือสิ่งที่บอกตัวเองวันนั้นเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคนอื่นสำเร็จได้ฉันก็ต้องสำเร็จได้
ค่ะ
ถ้าคนอื่นสมมติว่าพบลูกค้า5คนเขาขายได้ผมต้อง10คนผมก็ยอมเพราะผมมีความเชื่อมั่นอย่างนั้นไง
ค่ะ
ผมเชื่อมั่นตัวเองอย่างนั้น
ศรัทธาในงานที่ตัวเองทำ
ศรัทธาตัวเองแล้วผมเป็นคนประเภทที่ว่าถ้าจะทำก็ต้องทำให้จริงทำให้สำเร็จให้ได้
อืม อืมอืมอืม
ไม่มีข้อแม้
ก็เลยไปถึงที่สุดของงานในวงการประกันชีวิต
ใช่ครับใช่ครับ
ได้รางวัลอะไรต่างๆมากมายมีลูกทีมเยอะแยะมากมายแล้วก็เติบโตเป็นในระดับผู้บริหาร
มากมายครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
เอาแล้วกล้าก้าวมาสู่เรื่องการเงินยังไงคะ
อ๋อต้องบอกว่าอย่างนี้ฮะมันเริ่มต้นจากตัวเองก่อน ตัวเองคุณหนิงรู้ไหมว่าผมคนเราเนี่ยบางทีหาเงินเก่งเนี่ยไม่ใช่แบบว่าจะรวยได้นะถูกต้อง
จะเก็บเก่ง หาได้ใช้เยอะ <chuckles>
ใช่ไหมผมพูดถึงว่าคนเรานะหนึ่งหาเงินเก่งต้องเก็บเงินอยู่ด้วย
อืม
เก็บเงินอยู่ต้องบริหารเงินเป็นด้วย
ค่ะ
เมื่อ10 กว่าปีที่แล้วผมหารายได้ได้เยอะมากเลยเนาะ
ค่ะตอนที่ขายประกันอะนะ
นะใช่ผมเป็นผู้บริหารผมมีรายได้เยอะมากแต่คุณหนิงรู้ไหมแต่ผมก็สงสัยตัวเองทำไมเงินผมหายไปไหนอ่ะ
อืม
ผมเล่าให้ฟังมันหายไปกับเรื่องปัญญาอ่อน
ค่ะ เช่น
เมื่อ10 กว่าปีที่แล้วคุณหนิงทราบผมซื้อทีวีตัวหนึ่งพลาสมาทีวีจำแม่นเลยพลาสมาทีวี60 นิ้วชัดเป๊ะ
โอ้โหพลาสมาเมื่อหลายสิบปีก่อนนี่ถือว่าเป็นคนที่แบบไฮโซมากเลยนะเนี่ย
ราคา ไฮโซราคาเท่าไหร่รู้ป่ะ
ค่ะ
590,000 บาท
590,000 บาท
เมื่อ10 กว่าปีที่แล้วคุณหนิงรู้ผมซื้อได้ยังไงอะผมก็งงตัวเองมากเหมือนกัน
คือถือว่าหาได้ง่ายๆไง
เอาง่ายเพราะเราคิดว่าเราหาเงินได้ไง
ฮะ
แล้วรู้ไหมผมทำสระว่าอะไรนะคล้ายๆแบบเจาะบ่อจากุซซี่บนดาดฟ้า
อื
กลางค่ำกลางคืนจะนอนดูดาวอาบน้ำจากวันนั้นถึงวันนี้นะ10
ม อื ม
กว่าปีขึ้นไปใช้อยู่3 ครั้งทุกวันนี้โทษนะครับนกขี้แต่ไม่หมด
อืม
<laughs> ไม่ได้ใช้อ่ะคือ
<laughs> ขับรถเขาคงไม่ขับรถญี่ปุ่นนะต้องขับรถยุโรปมาซุปเปอร์คาร์อะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่ เราเป็นคือเรากลายเป็นว่าเราพบว่าเอ๊ะทำไมเรามีเรื่องปัญญาอ่อนเรื่องนี้เยอะมากก็ทำให้ผมสงสัย
อืม อืม
ผมก็เลยอยากศึกษาเรื่องการเงิน
ค่ะ
แล้วประกอบกับว่าธุรกิจเรื่องของการที่ปรึกษาการเงินในต่างประเทศมันมา
ค่ะค่ะ
คนในทั่วโลกเนี่ยคำว่า financial advisor เป็นมาหมดละประเทศที่เจริญแล้วในโลกมีที่ปรึกษาการเงินหมด
ค่ะ ค่ะ
แล้วส่วนใหญ่มักจะต่อยอดมาจากตัวแทนประกันชีวิต
อืม
นะครับผมก็เลยไปศึกษา
เพราะมันมีทักษะมีเทคนิคอะไรที่เป็นพื้นฐานที่ดีอยู่แล้ว
ถูกต้อง คุณหนิงพูดถูกเลย
อืม
ตัวแทนประกันชีวิตที่ปรึกษาการเงินที่สำเร็จที่สุดในโลกนะล้วนแล้วแต่มาจากตัวแทนประกันชีวิตด้วยเหตุผล2ข้อ1คือตัวแทนประกันชีวิตจะมีเรื่องของ
อืม ค่ะ
communication skill
ค่ะ
ทักษะในการสื่อสาร
ค่ะ
และข้อที่2คือมีอะไรก็ entrepreneurial mindset หรือวิธีคิดแบบผู้ประกอบการ
ค่ะ
เนี่ยจึงทำให้เขาเทิร์นไปที่ปรึกษาการเงินจึงไม่ยากนักผมก็ไปเรียนสิ
อืม
สมัยเมื่อ10
อืม
กว่าปีที่แล้วหายากมาก
อืม
ไม่มีเลยฮะ
ค่ะ
อาศัยอ่าน textbook อ่านในอินเทอร์เน็ตบ้างแล้วพอเริ่มมีศึกษาจากต่างประเทศก็ไปเรียนมีวิทยากรต่างประเทศมาเมืองไทยก็ไปเรียนแล้วก็เริ่มมีหลักสูตรนักวางแผนการเงินมากขึ้นมากขึ้นก็ไปเรียน
ค่ะ ค่ะ
take course แล้วก็เอามาทำงาน
ค่ะ อืม
ใหม่ๆก็ต้องบอก หนึ่งว่ามั่ว <laughs> ทำแบบคือรู้งูปลาแต่
อืม ไม่มีประสบการณ์ด้วย
ใช่แต่ผมก็ถือว่าทำเท่าที่รู้แล้วจะรู้วิธีที่ทำ
มันจะไปต่อขอแค่ก้าวแรกออกไป
ใช่ก็เลยลงมือทำ
แล้วก็เจอลูกค้าแต่ละคนแต่ละรายแล้วก็จะฝึกฝนวิทยายุทธไปด้วย
ใช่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 ถูกต้องเลยแล้วเสร็จแล้วก็ฝึกฝนตัวเองแล้วก็เปิดบริษัทที่ปรึกษาทางการเงิน
อืม
บริการวางแผนการเงินส่วนบุคคลก็นี่คือเส้นทางที่ผ่านมาเป็นแบบนี้ฮะเพราะเราเห็นโอกาสแล้วเราจุดแรกคือตัวเองก่อน
อืม ค่ะ ค่ะ
อยากใช้ความรู้ทางการเงินเพื่อช่วยตัวเอง
ค่ะ
นะฮะแล้วเสร็จแล้วก็ความรู้การเงินมีอยู่ไปช่วยคนอื่นต่อ
ค่ะค่ะ
เนี่ยแค่นั้นเองฮะ
ตอนนี้เป็นที่พอใจหรือยังถึงเรื่องสถานะการเงินคิดว่าเลิกทำงานได้แล้วหรือยังคุณมงคล
อ่ะผมบอกได้เลยถ้าวันนี้ผมมีอิสรภาพทางการเงินผมไม่ต้องทำงานก็ได้
โอ้สุดยอดมาก
แต่คุณหญิงต้องบอกว่าอย่างนี้ฮะ มันหมายความว่ามันไม่ใช่หมายความว่าเราไม่ต้องทำงานนะ
ค่ะค่ะ
เราวันนี้ผมทำงานเพราะ passion เพราะความรัก
ค่ะ
ไม่ได้ทำงานเพราะว่าต้องการ ขวนขวายดิ้นรนอยากได้ตังค์
ไม่ใช่กระเสือกกระสนว่าแบบหาเช้ากินค่ำเดือนชนเดือน
ใช่ ใช่ใช่ห
เลิกคิดเรื่องนั้นหมดแล้วไปแล้ว
รือคิดว่าเดือนนี้เดือนหน้าจะหาเงินที่ไหนไม่
ไม่แล้ว
มันทำงานเพราะความรักที่จะทำทุกๆวันตื่นเช้ามามีความสุขที่จะคุยกับคนเจอผู้คนคุยกับคนเรื่องการวางแผนการเงิน
อืม อืมอืม ค่ะ ค่ะเห็นบอกบางทีไปบรรยายเป็นวิทยากรนี่คือไม่คิดค่าตัวด้วยนะ
นี่คือ เยอะ นี่ก็ผมเอาเงินไปทำบุญหมด
ค่ะ
ก็ผมจัดสัมมนาทีหรือแม้แต่หนังสือเล่มนี้ก็หนึ่งครับค่าเขียนหนังสือได้ผมหักภาษีแล้วทำบุญ
ค่ะ
100%
ค่ะ
แล้วก็จัดสัมมนาทีเมื่อปีที่แล้วได้เงินทำบุญประมาณล้าน 3 แสนล้าน4 แสนบาทก็ทำบุญหมด
ค่ะเพราะถือว่ารายได้ที่เพียงพอแก่การยังชีพแล้วส่วนที่เหลือนี่คือทำบุญแล้ว
เพราะ ถูกต้องไงเพราะเราเชื่อเรื่องนี้ฮะ
โอ้ถึงได้แบบมีความสุขหน้าตาสดใสมากค่ะ
คุณหนิงเชื่อไหม หนังสือเล่มนี้บทสุดท้ายผมว่าน่าจะเป็นหนังสือวางแผนการเงินเล่มแรกในโลกไหมฮะบทสุดท้ายบอกไงรู้ไหม
ค่ะ
ถ้าเกิดมาทำยังไงให้เกิดมาชาติหน้าแล้วรวยวางแผนการเงินข้ามชาติ
<chuckles> ค่ะ
นี่เห็นไหม
<chuckles> ไม่เคยมีใครพูดเรื่องนี้
ไม่มีใครพูดเรื่องนี้แน่ๆ
เอาล่ะพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาขอเทคนิคเคล็ดลับจากคุณมงคลกันนะคะว่าจะทำยังไงขออย่าเพิ่งชาติหน้าชาตินี้ก่อนเนี่ยนะคะ <chuckles> ขอเทคนิคกันช่วงหน้าค่ะ กลับมาช่วงที่2ขอปรึกษาคนรวย เพราะว่าเราก็อยากรวยกันทุกคนเนี่ยนะคะกับคุณมงคล ลุสัมฤทธิ์ค่ะเห็นในหนังสือเล่มนี้บอกว่าล้านแรกยากที่สุดทำไมล้านแรกมันถึงยากที่สุด
เพราะอะไรฮะเพราะว่าอย่างนี้ฮะจริงๆแล้วร้านแรกเนี่ยมันเราคือเงินต่อเงินมันง่าย
ค่ะ
ร้านแรกมันต้องเริ่มต้นใช้ความพยายามนิดนึง
ค่ะ
บางที mindset มันต้องเปลี่ยนนิดหน่อยอะคือ
ค่ะ
หนึ่งต้องดูดิว่าทำไมคนส่วนใหญ่ทำงานหาเงินรายได้เพิ่ม
ค่ะ
แต่ก็ไม่เหลือเก็บ
อืม
เคยไหมเงินเดือนเพิ่ม
จริงจริง
50,000 ก็ไม่เหลือ 100,000 ก็ไม่เหลือ
ค่ะ
เพราะอะไรไหมครับเพราะวิธีคิดเขาผิดอะ
ยังไงคะ
สมการทางการเงินในหัวของคนส่วนใหญ่คือรายได้ลบรายจ่ายเท่ากับเงินเก็บ
ค่ะ
ใช้ก่อนเก็บ
ค่ะ
เหลือก็เก็บไม่เหลือก็ไม่เก็บ
ค่ะ
ตั้งใจจะเก็บแต่ก็ไม่เริ่มต้นสักที
อืม
แต่คนจะมีเงินง่ายมากฮะเปลี่ยนสมการในหัวใหม่เป็นรายได้ลบเงินเก็บเท่ากับรายจ่ายใช่เก็บก่อนใช้ไง
ค่ะ เงินที่จะใช้ <chuckles> ค่ะ
เก็บก่อนใช้ขั้นต่ำคือแย่ที่สุดในชีวิตนักวางแผนการเงินแนะนำว่าคุณต้องเก็บให้ได้อย่างน้อย 10%
อืม
ของรายได้ต่อเดือนคุณ
เมื่อกี้คุณมงคลพูดถึงอะเงินเดือนเท่าไหร่มันก็ไม่พอเพราะว่า
นี่พอ
คือมันตอบสนองรสนิยมอะ
ใช่
พอหารายได้มากขึ้นรสนิยมมันโตขึ้นนะแล้วมันก็
ใช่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  กาแฟออฟฟิศทานไม่ได้ละ
อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แล้วมันก็ทำให้เหมือนกับทุกคนก็อยากจะตอบแทนคืนตัวเองคืนความสุขให้ตัวเองอย่างเงี้ยนี่คือคิดแบบนี้ผิด
ใช่ใช่ ใช่ แต่ว่าไม่ใช่อย่างเงี้ยมันก็ถูกวันนี้ก็ต้องได้แต่เราต้องไม่ลืมนะ เราต้องเก็บเงินเพื่อใครบางคนที่หน้าตาคล้ายเราแต่อาวุโสกว่าอีก 20-30 ปีข้างหน้านะ
อืมอืม
ใครให้คนนั้น
ค่ะ
ตัวเรา
ตัวเราเอง
เองเราต้องสงสารเขาเหมือนกันเนาะ
ดีไม่ดีก็คนหน้าตาคล้ายเราแต่ตัวเล็กๆที่จะตามมาข้างหลังด้วยอืม
เอ็นั่นอีกนั่นอีกด้วยซึ่งเราต้องคิดถึงตอนนั้นด้วยเหมือนกันไม่ได้คิดเอาแค่วันนี้อย่างเดียว
อืม
มันวางแผนการเงินคือการวางแผนไปข้างหน้าด้วย
ค่ะ
แต่วันนี้จะต้องไม่ลำบากด้วยนะไม่ใช่ว่าโหคิดแต่ข้างหน้าแล้ววันนี้ต้องกระบิดเกษียณอันนี้ก็ไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นล้านบาทแรกอ่ะมันยากนิดนึงแต่พอมีล้านบาทแรกแล้วมันไม่ยากละ
ค่ะ ค่ะ อืม
มันก็เริ่มต้นวางแผนการเงินโดยอย่างนี้ฮะถ้าเราเริ่มต้นได้เร็วเราจะได้ประโยชน์จากพลังของอัตราดอกเบี้ยทบต้น
ค่ะ โอ้ที่ไอน์สไตน์บอกแล้วคุณมงคลเขียนไว้ในหนังสือนะคะบอกว่าพลังในจักรวาลเนี่ยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือพลังของดอกเบี้ยทบต้น
ถูกต้องถูกต้อง
คืออะไรคะอธิบายเลย
อย่างนี้ผมมีชาร์ตลองดูผมสมมุตินะหนึ่งครับถ้าคนคนหนึ่งออมเงินเนี่ยนาย A ออมเงิน
ค่ะ
เดือนละ ปีละ120,000เดือนละ10,000 บาทเป็นเวลา10
ค่ะ
ปี
ค่ะ
แล้วหยุดเลยนะหยุดแล้วปล่อยเงินก้อนนี้โตไปเรื่อยๆจนถึงปีที่ 20ถ้าสมมติอัตราดอกเบี้ยทบต้น
ค่ะ
8% เนี่ยนั่นหมายความว่าณปีที่10เขาจะมีเงินประมาณ 1,870,000 เงินก้อนนี้ทิ้งไว้เลยนะปล่อยเรื่อยๆจนถึงปี20จะกลายเป็น4
ค่ะ
ล้าน
อืม
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
นาย B
นี่คือใน A นี่เก็บแค่
10 ปีแล้วหยุดเลยคือยอมหนักหน่อยวันนี้120,000ใน
10 ปี อ่า
B เนี่ยก็โอ้ยใช้ความพยายามมากขึ้นนิดนึงนะใช้ระเบียบวินัยยาวหน่อยแต่เก็บน้อย
ค่ะ ค่ะ
ปีละ 60,000 60,000 60,000 60,000 เป็นเวลา20 ปีเต็ม
ค่ะ
2คนลงทุนเท่ากันถูกไหมฮะ
ลงทุนเท่ากัน
60,000 คูณ 20 คือ1 ล้าน
ค่ะ
2คนแรก 120,000 คูณด้วย10 ก็คือ1.2 ล้านเท่ากันแต่สุดท้ายต้องดูสิฮะผลแตกต่างกันขนาดนี้
ค่ะ
A มี4
อืม
ล้าน B มีแค่2 ล้าน 9เองอะ
อืม
ทั้งที่เงินลงทุนเท่ากันนะเพราะอะไรเพราะ
อืม ค่ะ
A ใช้ประโยชน์จากพลังของอัตราดอกเบี้ยทบต้น
ค่ะ
เก็บได้เยอะกว่ายอมลำบากวันนี้เพื่อสบายวันหน้าให้เงินช่วยทำงานไง
ค่ะ ค่ะ
เอาละ A ชนะใช่ไหมหนึ่ง
เอชนะเอชนะ
คราวนี้ C บอกว่าขอแข่งด้วยได้ไหมแต่
ค่ะ
C เพิ่งนึกได้ A เก็บมาแล้วปีที่10
อืม
A มีอยู่แล้วล้านกว่าล้าน 870,000
โอ้ยซีจะตามทันยังไงอะคะ
ใช่นี่10 ปีแล้ว C บอกว่าอย่างนี้ดีกว่าฉันขอเก็บ double เธอเก็บได้120,000ฉันขอ 240,000ต้นทุน
นะ เก็บทีหลังแต่จะเยอะกว่า
เยอะกว่าต้นทุน A คือ1.2 ล้านคูณด้วย10คือเท่า420,000คูณด้วย10ก็คือ1.2 ล้าน
1.2
ต้นทุน C คือ240,000คูณ10 2.4 ล้าน
ค่ะ
แต่สุดท้ายต้องดูสิฮะ สุดท้ายมีได้3.7 ล้านเองก็ไล่ไม่ทัน
A ก็ยังได้เยอะกว่าอยู่ดี
เคยได้ยินว่าออมก่อนรวยกว่าไหม
แปลว่า A นี่คือสูตรนี้ออมก่อนรวยกว่า
ถูกต้อง ถูกต้องให้เงินทำ
10 ปีแรกนี่เหนื่อยไปเลยแล้วหลังจากนั้นเนี่ย B ก็ตามไม่ทัน
เต็มที่เลย ให้เงินทำ
C ก็ตามไม่ทัน
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ค่ะ
คือให้เงินช่วยเราทำงานด้วยอ่ะ
อืม
คือช่วงแรกคุณต้องใช้แรงกายทำงานแต่เมื่อถึงเวลาหนึ่งให้เงินช่วยทำงานอันนี้คือความรู้ของพลังอัตราดอกเบี้ยทบต้นหนึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
ตรงนี้คนส่วนใหญ่บางทีเราไม่เข้าใจทำไมคนรวยจึงรวยยิ่งขึ้นเพราะเงินเขาช่วย
ค่ะ อืม
เห็นไหมฮะเนี่ยแต่ในทางกลับกันนะคนจนก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะโดยเฉพาะการเป็นหนี้
ค่ะ ค่ะ
ยิ่งคุณเป็นหนี้เยอะๆคุณก็จะลำบากอย่างนี้เหมือนกันเพราะพลังอัตราดอกเบี้ยทบต้นมีทั้งบวกและลบ
ค่ะ อืม
นี่คือเคล็ดลับง่ายๆฮะ
ค่ะ
ถ้าคุณเริ่มเดี๋ยวนี้แล้วเริ่มต้นวางแผนเดี๋ยวนี้ยอมเหนื่อยสุดๆตั้งแต่เดี๋ยวนี้ เงินจะช่วยคุณ
ไปสบายทีหลัง
ถูกต้อง
แล้วมันยิ่งทบทบทบทวีคูณ
ถูกต้อง
ค่ะ
ถูกต้องเลยฮะ
อันนี้คืออยู่บนสมมติฐานที่ดอกเบี้ยอัตราเท่าไหร่คะ 8%
8% 8%ถามว่าลงทุนอะไรได้บ้าง
ค่ะ
ในระยะยาวๆแล้วหนึ่งครับไม่ต้องไปดิ้นรนว่าต้องเล่นหุ้นเท่านั้น
ค่ะ
กองทุนรวมผสมที่ลงทุนในหุ้นส่วนหนึ่งตราสารหนี้ส่วนหนึ่งในประเทศไทยระยะยาวๆเนี่ย8%มีเกลื่อนกลาดเลย
ค่ะเลือกเลย
เกลื่อนกลาดเลยครับ
อืม
อย่างที่ตอนปลายปีมี LTF ที่ซื้อ RMF
ค่ะค่ะ
เชื่อไหมฮะ RMF ผลตอบแทนย้อนหลัง 10 ปีในประเทศไทยผลตอบแทนเฉลี่ยปีละ 17% 15%เยอะแยะไปหมดเลย
โอ้ค่ะ
แต่คนรู้ไหมคนไม่รู้
ค่ะ
เห็นไหมฮะเพราะนั้น
ค่ะ
8%ในระยะยาวๆมันเป็นไปได้
อื
เป็นไปได้เห็นไหมฮะ
ม น่าสนใจมากในเรื่องของพลังอัตราดอกเบี้ยทบต้นที่คุณมงคลบอกนะคะเอาล่ะ ลืมมันเสียถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้เราไม่เคยเก็บมาก่อนยังไม่เคยทราบเทคนิคนี้มาก่อนวันนี้เนี่ยท่านผู้ชมที่ดูรายการเราอยู่สมมติว่าแบ่งเป็นอายุนะคะ
ใช่ครับ
ให้คุณมงคลอธิบายเลยถ้าคุณผู้ชมตอนนี้สมมติ25 เพิ่งทำงานมาไม่กี่ปีเนี่ยนะคะบางคนก็
ครับผม ได้ครับ
2-3 ปีเนี่ยนะคะ
อือฮึ
เริ่มเก็บยังไงดี25
25 ปีสมมติเราตั้งเป้าหมายอย่างนี้ดีกว่าถ้าเราเริ่มต้นในอายุ25เนี่ยเราอาจจะลงทุนระยะยาวมากขึ้นได้สมมติเราอย่างนี้เราตั้งเป้าหมายว่าครบอายุ60เราอยากมีเงินสัก10 ล้านบาท
ตั้งเป้า10ล้าน
รู้ไหมฮะหนิงถ้าสมมุติว่าคุณเก็บอายุ25หมายความว่าคุณลงทุนทั้งหมด35 ปีใช่ไหมฮะ
ค่ะ
35 ปีคุณเก็บเงินเพียงแค่ 79,196 บาทเอง
อืม
คุณก็จะมีเงิน10 ล้านละคือโดยทั้งหมดทั้งสิ้นคุณลงทุนไปแค่2,707,000
ค่ะ ค่ะ
2,707,000แต่มี10 ล้านแต่หนิงเชื่อไหมถ้าเราช้าไป5
ค่ะ
ปีเรานึกได้อีกทีตอน30
<laughs> เกิดอะไรขึ้น
เราต้องใช้เงินถึง 111,000เมื่อกี้ 79,000ไม่เก็บช้าไป5 ปีต้องเก็บ100,000นะ
ค่ะ
นั่นหมายความคุณต้องลงทุนกลายจาก2 ล้าน 7กลายเป็น3 ล้าน 3เพื่อให้ได้10 ล้านเท่าเดิม
ค่ะ
แต่30ยังนึกไม่ออกไปนึกได้ตอน35
ยังชิลอยู่
เป้าหมายเดิม
10ล้าน
10 ล้านต้องใช้เงิน 159,000ครับ
อืม
เห็นไหมฮะ 159,000เพื่อครบ10 ล้าน35ยังนึกอะไรไม่ได้คิดอะไรไม่เป็นอยากโลดเล่นนึกได้อีกที 40คุณต้องใช้ 235,000 40ยังทำอะไรไม่อีกไปช้าไปอีกไป45ต้องใช้
ค่ะ ค่ะ
367,000
ยิ่งช้ายิ่งเหนื่อยไปเรื่อยๆ
35มันเหมือนการปีน
และอย่าลืมว่ามันสวนทางกับกายภาพเรานะ
เออใช่ใช่ใช่
มันสวนทางกับกายภาพเขาสมรรถนะหรือศักยภาพในการทำงานเรายิ่งลดลงอ่ะ
ใช่ใช่
โอ้
มันเหมือนกับการปีนภูเขาเลย
ค่ะ
ยิ่งอายุมากเลยแทนที่มันจะสบายมันกับภูเขาชันน่ะอายุ55ต้องเก็บ1.3 ล้านอ่ะ
เหนื่อยมาก
เออ
และห้ามป่วยห้ามตาย
เออใช่ใช่
<laughs> ค่ะ
เนี่ยทำให้บางทีแล้วเนี่ยเราไม่ได้ใช้ประโยชน์จากพลังอัตราดอกเบี้ยทบต้นไง
อ
เมื่อกี้คุณหนิงพูดเรื่องห้ามป่วยห้ามตายนี่เจ๋งมากเลยนะ
ื ม อืม
เวลาวางแผนการเงินมันต้องระลึกถึงอย่างนี้ว่ามันมีขั้นตอน
ค่ะ
คนบางคนคิดอย่างนี้ปั๊บอุ๊ยอยากลงทุน
ค่ะค่ะค่ะ
แต่คุณหนิงรู้ไหมมันมีอะไรที่ทำก่อนการลงทุนตั้งเยอะ
เช่นอะไรบ้าง
รากฐานทางการเงินคุณต้องทำก่อน 2 ส่วนครับ อันแรกคือ basic need ความจำเป็นพื้นฐาน แล้วก็ตัวการจัดการความเสี่ยง
ค่ะ
ความจำเป็นพื้นฐานได้แก่เรื่องคุณหนิงต้องมีเงินที่เรียก emergency cash หรือเงินฉุกเฉิน
ค่ะ
อย่างน้อย 3-6 เท่าของค่าใช้จ่ายต่อเดือน
ค่ะ
เผื่อไว้กรณีตกงานเปลี่ยนงานธุรกิจมีปัญหาจะได้อยู่ได้
หรือป่วยกะทันหันอะไรแบบนี้
ป่วยนี่เป็นเรื่องของการโอนย้ายความเสี่ยง คุณต้องโอนย้ายก่อน
อืมๆๆๆ
หลังจากนั้นคุณมาเก็บออม เก็บเพื่อเกษียณ เก็บเพื่อทุนการศึกษาของลูก แต่ว่าก่อนที่คุณจะเก็บออมนะ คุณหนิงต้องมั่นใจก่อนนะว่าภาชนะทางการเงินคุณหนิงไม่รั่ว
ค่ะ
เปรียบเทียบสมมุติว่าคุณหนิงมีถังน้ำใบหนึ่งก้นมันรั่ว
ค่ะ
คำถามนะว่าจะเติมน้ำต่อหรืออุดรอยรั่วก่อนนะ
อุดก่อนสิ
แน่นอน แล้วอะไรรั่วทางการเงินมีไหมมีเก็บเงินได้ก้อนใหญ่เกิดตรวจพบก้อนเนื้อในลำไส้หมอบอกคุย
อืม ค่ะ
เป็นมะเร็ง
อ๋อ
หมอเดี๋ยวนี้เก่งนะรักษาหายแต่เงินคุณหายไปหลายล้าน
ค่ะค่ะค่ะ
เห็นไหมฮะซึ่งวันนี้ค่าใช้จ่ายในรักษาพยาบาลเมืองไทยมันแพงมากอะ
ค่ะค่ะ
เราเพิ่มขึ้นทุกปี ประเทศไทยอัตราเงินเฟ้อค่ารักษาพยาบาล ติดอันดับโลกแล้วนะ
อืม
นี่คือสองส่วนแรกใช่ไหมฮะ
ค่ะ
พอคุณทำเสร็จแล้วไปลงทุน คือต้องลงทุนชั่วโมงนี้ยังไงก็ต้องลงทุนแต่ขอให้ทำสองส่วนแรกเสร็จก่อน
ค่ะ
เพราะลงทุนมีความเสี่ยงอาจจะเสียหายก็ได้
ค่ะ
แต่ถ้าลงทุนเสียหายไปถ้าคุณกันสองส่วนล่างก็คือเรื่องของตัวเองและครอบครัวคุณอยู่ได้
ค่ะ
แต่คุณหนิงคนไทยส่วนใหญ่นึกถึงเรื่องแรกการเงินคือเรื่องลงทุน
ค่ะ
อยากรวยเร็วอยากรวยเยอะๆ
อืม ค่ะ
ทุกอย่างลงทุนลงทุนลงทุน
เสี่ยงเกินไป
ถ้าลงทุนแล้วดีไม่เป็นไร
ค่ะ
ถ้าเกิดลงทุนแล้วเจ๊งอ่ะหมายถึงชีวิตตัวเองและครอบครัวต้องล่มสลายพร้อมการลงทุนอย่างนั้นถูกต้องเหรอ
ค่ะ อื
เพราะฉะนั้น
ม
จะวางแผนการเงินวางเป็นขั้นเป็นตอน
ค่ะ
ดูตรวจสอบตัวเองรากฐานทำหรือยัง basic need ทำหรือยังโอนย้ายความเสี่ยงหรือยังเงินเกษียณเก็บหรือยังลูกเรียนหนังสือเก็บหรือยังแล้วที่เหลือไปลงทุนกัน
ค่ะ อืมแล้วลงทุนมันก็มีหลายวิธี
เนี่ยเป็นขั้น เยอะแยะ
รับความเสี่ยงได้กี่แบบ
เยอะแยะ
อะไรบ้างที่จะไปลงก็คือเป็นวิจารณญาณส่วนบุคคลจริงๆนะคะแต่ว่า
เยอะแยะเยอะแยะ ถูกต้องถูกต้อง
ในช่วงหลังๆที่ผ่านมาก็เริ่มมีการให้ความรู้ในเรื่องนี้มากขึ้นถูกไหมคะ
จริง
มีที่ปรึกษาทางการเงินแบบคุณมงคลเนี่ยเกิดขึ้นมากมาย
ใช่ครับ เยอะมากใช่ครับ
คนไทยน่าจะมีวิธีการเก็บออมหรือลงทุนอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นถ้าเทียบกับตอนแรกๆไหม
ดีขึ้น ดีขึ้นเยอะดีขึ้นเยอะฮะดีความเข้าใจเรื่องนี้คุณหนิงวันนี้ผมบรรยายเกือบทุกวันนะเพราะอะไรไหมฮะคนตื่นตัวเรื่องนี้เยอะมาก
ค่ะ คนตื่นตัว
เพราะว่าคนเขาอยากรู้เรื่องนี้เพราะว่าความจำเป็นเรื่องการวางแผนการเงินเป็นเรื่องส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
คือวันนี้คนเริ่มเข้าใจแล้วว่าวางแผนการเงินมีเรื่องอื่นด้วยไม่ใช่แค่เรื่องเล่นหุ้นอย่างเดียว
ค่ะ
เห็นไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เริ่มมีความรู้มากขึ้นครับตอนนี้
ค่ะพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ามาหา ข้อคิด สิ่งที่สำคัญที่สุดของการออมหรือการลงทุนเพื่อชีวิตของเราและคนที่อยู่ข้างหลังกันกับคุณมงคลค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายกับคุณมงคล ลุสัมฤทธิ์นะคะ ผู้เขียนหนังสืออยากรวยผมช่วยคุณได้ โดยสำนักพิมพ์ Stock Tomorrow ซึ่งคุณมงคลกับสำนักพิมพ์เองก็หยิบมาฝากสำหรับคุณผู้ชม 5 เล่มด้วยกันนะคะสำหรับท่านผู้ชม 5 ท่านค่ะ ที่เขียนโพสต์เข้ามาในแฟนเพจ Facebook ของเรา Lightning Talk นะคะ ว่าท่านได้ข้อคิดอะไรจากรายการในตอนนี้จากคุณมงคลนะคะ 5 ท่านแรกเราจะจัดส่งให้ทางไปรษณีย์ค่ะ แต่ว่าก่อนจะได้อ่านหนังสือคุณมงคลอยากจะบอกไปยังทุกครอบครัวที่ดูรายการช่อง 3 Family อยู่ในวันนี้อย่างไรคะ
ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าความสำเร็จทางการเงินหรือความสำเร็จทุกด้านในชีวิตเนี่ยมันต้องมีแรงบันดาลใจ
ค่ะ
ถูกไหมเราต้องหาแรงบันดาลใจให้เจอคำพูดหนึ่งนี่เหมือนเป็นคำพูดส่วนตัวผมแล้วเนาะ
ค่ะ
ผมพูดบ่อยมากเลยเหตุผลที่ทำไมวันหนึ่งคนเราผมถึงมีโอกาสประสบความสำเร็จในชีวิตหรือคนหลายๆคนจะสำเร็จในชีวิตเพราะผมตอบคำถามตัวเองได้ไง
อืม
ผมมีคำพูดหนึ่งบอกว่าเราอาจเป็นคนคนหนึ่งบนโลกใบนี้แต่เราอาจเป็นโลกทั้งใบของใครคนหนึ่ง
อืม
คุณหนิงจำได้ไหม
คมมาก
คุณหนิงครับอย่างตัวผมเองอ่ะผมเป็นโลกทั้งใบของใครบางคนผมเป็นโลกทั้งใบของพ่อแม่ผม
ค่ะ ค่ะ
ผมเป็นโลกทั้งใบของภรรยาและลูกผม
ค่ะ
ถูกไหมฮะเพราะนั้นผมจะทำตัวเหลวไหลไม่ได้จะทำตัวงี่เง่าไม่ได้เพราะผมถ้าผมทำอะไรไม่ดีเท่ากับผมกำลังทำลายโลกทั้งใบของผม
ไม่ได้เลย อืม
เพราะผมคือความหวังทุกอย่างของเขา
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมฮะถ้าคุณตอบตัวเองท่านผู้ชมครับถ้าคุณตอบตัวเองได้ว่าใครคือโลกทั้งใบของคุณคุณคือโลกทั้งใบของใคร โอกาสที่ล้มเหลวในชีวิตแทบจะไม่มีเลย
เป็นศูนย์
จริงๆชัดเจนเพราะเรารู้ว่าเรามีชีวิตอยู่เพื่อใครอ่ะ
เพราะเป้าหมายชัดเจน อืม
นั้นถ้าท่านผู้ชมตอบตัวเองได้แบบนี้นะโอกาสที่จะไม่สำเร็จนะน้อยมากฮะ
อืม
เพราะเรารู้ว่าชีวิตเรามันไม่ได้ของเราทุกวันเราตื่นเช้าขึ้นมาเราพบว่ามีใครบางคน
ค่ะ
รอความสำเร็จเราอยู่
ค่ะ
คุณหญิงจำได้ไหมตอนที่เราเรียนจบรับปริญญาเนี่ยใครไปร่วมงานรับปริญญาเราบ้างอะ
อืม
บางทีแล้วดีใจยิ่งกว่าเราอีกเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นแต่วันนี้เราเรียนจบแล้ว วันนี้เนี่ยเราจะทำอะไรให้เขาดีใจบ้างล่ะ
อืม
วันนี้เวลาผมทำงานหนักตอนเริ่มต้นผมกลับบ้านผมมีลูก
ค่ะ
บางครั้งบางคราวไปถึงปั๊บบ้านปั๊บลูกหลับแล้ว ผมยืนอยู่เตียงปลายเตียงลูกแล้วผมมองลูก คุณหญิงรู้ไหมมันเกิดพลังลึกลับขึ้นมาในตัวเอง
ค่ะค่ะ
ผมบอกตัวเองว่าผมแพ้ไม่ได้
อืม
ผมท้อไม่ได้ผมงี่เง่าไม่ได้
เพราะเราเป็นโลกทั้งใบของคนที่นอนอยู่ตรงหน้านี้
ใช่ แค่นี้เอง
แค่นี้เอง
ถ้าเราตอบได้นะหนึ่งนะ โอกาสคือมันจะมีพลังทำให้คุณสู้ชีวิตน่ะ
ค่ะ
คุณไม่มีโอกาสท้อแท้เลยในชีวิตนี้เพราะคุณรู้ว่ามีใครบางคนรอคอยความสำเร็จคุณอยู่
ค่ะ เคยเจอลูกศิษย์หรือใครที่ผ่านเข้ามาในชีวิตคุณมงคลไหมที่เขาแพ้
มีบ้างธรรมดา
อะไรคือปัจจัยที่ทำให้คนแพ้
ถ้าคุณไม่เลิกลาคุณแพ้
อืม
ถ้าคุณเลิกไปก่อนคุณแพ้
อืม
ผมไม่เชื่อว่ามีคนแพ้
อืม
ถ้าคนคุณไม่หยุดที่จะเลิกลาไป คือความแพ้ที่แท้จริงคือการที่ยอมและหยุดนิ่งตรงนี้ แต่การล้มเหลวชั่วครู่ชั่วคราวมันเป็นเรื่องธรรมดา
ค่ะ
คือกว่าจะผ่านชีวิตคุณหนิงมันนี้หรือผมมันผ่านอะไรมาเยอะอ่ะมันล้มเหลวมาเยอะ
ค่ะ
แต่มันเป็นบทเรียนมันเป็นแรงบันดาลใจให้เราลุกขึ้นสู้ใหม่
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ จะเป็นอะไรที่บางอย่างที่แกร่งกล้าขึ้นมาได้ มันต้องถูกฝน
ค่ะ
ถูกตี เหล็กจะแข็งแกร่งได้ก็ต้องผ่านความร้อนเยอะๆ ถูกตีถูกบด
ค่ะ
มันถึงกลายเป็นเหล็กที่แข็งแกร่ง
อืม
ถูกไหมฮะ ถ้าวันนี้คุณไม่ยอม
ค่ะ
คุณยอมล้มเหลว ยอมแพ้กับเรื่องเล็กๆน้อยๆไม่มีวันหรอกครับ เพราะมีเรื่องที่ยากกว่านี้ในชีวิตตั้งเยอะที่คุณต้องผ่านมัน
ค่ะ ค่ะ
แต่มันจะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น
ค่ะ
ทำให้คุณสำเร็จง่ายขึ้น
ค่ะ
นี่คือแรงบันดาลใจหนึ่ง
ล้มแล้วต้องลุกล้มแล้วอย่าเลิกทุกคนเดินไปถึงฝั่งฝันอย่างแน่นอน
แน่นอน ใช่แล้ว แน่นอนยืนยัน
ทุกเรื่องในชีวิตไม่เว้นแม้แต่เรื่องของการสร้างความมั่งคั่งร่ำรวย
ถูกต้อง
อืม
ถูกต้องมีใครไม่เคยล้ม
ค่ะ
คนลงทุนวันนี้นักลงทุนหลายๆคนเสียหายมหาศาลแต่เขาเลิกเหรอ
ค่ะ เขาไม่เลิกนะค่ะ
แล้วเขาลุกขึ้นมาสู้แต่เขาจำบทเรียนนะ
แล้วจะฉลาดขึ้นกว่าเดิม อืม
มันไม่มีใครหรอกเขาเกิดมาโอ้สำเร็จทุกครั้งทำอะไรก็สำเร็จเลย
ค่ะ
ไม่มีหรอกครับ
<laughs> ค่ะ
ถูกไหมมันต้องผ่านมันเป็น process เป็นกระบวนการที่คุณต้องเจอ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคุณไม่เลิกคุณจะผ่านมันได้ มีแค่นั้นเองจริงๆ
ค่ะ
เคล็ดลับมีแค่นี้เอง
สุดยอดมากๆเลยคุณมงคล ถ้าท่านผู้ชมอยากจะฟังคุณมงคลต่อนะคะหลังจากคืนนี้เนี่ยนะคะ มีกิจกรรมที่ดิฉันอยากจะเชิญชวนให้ไปฟังต่อเพราะว่าไม่เพียงแต่คุณมงคล ลุสัมฤทธิ์นะคะแต่ว่ามีอีกหลายๆท่านที่เป็นนักเขียนในสำนักพิมพ์
ใช่
Stock Tomorrow ซึ่งก็มีทั้งส่วนที่ ไปสอนเคล็ดลับเรื่องการสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยการลงทุนการออมเงินอะไรต่างๆแล้วก็มีส่วนที่เป็นนักเขียนในแนวพัฒนาตัวเองพัฒนาคุณภาพชีวิตต่างๆด้วยนะคะก็เป็นงานSuper Trader ใช่ไหมคะวันที่ 19 20 แล้วก็ 21 นี้นะคะ เป็น Stock Tomorrow
ใช่
S2M เนี่ยก็คือ
S2M ใช่ Stock Tomorrow ครับ
Stock Tomorrow Fair 2014 ชีวิตคือการลงทุนนะคะ
ใช่ครับ
วันศุกร์ก็จะเป็นเรื่องเราวิทยากรมืออาชีพจากโครงการ Super Trader Thailand วันเสาร์ก็จะเป็นเรื่องของการลงทุนการออมอย่างที่พูดกันวันอาทิตย์ก็จะเป็นเรื่องของการพัฒนาตนเอง
ของผมพูดวันอาทิตย์
คุณมงคลกี่โมง
11 โมง
ค่ะ
วันอาทิตย์ 11 โมงผมพูดตอน 11 โมงถึงเที่ยงครึ่ง
ค่ะไปฟังต่อได้ถ้าคืนนี้ไม่จุใจนะคะจัดงานที่Stock Tomorrow Investor Club สีลม Complex ชั้น 17 ค่ะ
แล้วที่สำคัญฟรีนะ
ฟรีใช่ไหมคะ
ฟรีครับ
ถูกต้องควรจะฟรีนะคะเพราะว่าเป็นวิทยาทานให้คนนั้น
<laughs> ใช่ครับ
ก้าวเข้าสู่ชีวิตที่ดีกว่าเดิมมันก็จะทำให้สังคมโดยรวมนั้นดีขึ้น
ใช่ครับ ดีขึ้นถูกต้อง
ช่วยกันไปด้วยกัน
เยอะๆเยอะๆยินดีครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณมงคลวันนี้สนุกมากๆเลยค่ะแล้วก็ได้ความรู้เยอะแยะเลยแล้วก็หวังว่าคงจะจุดประกายให้ท่านผู้ชมที่ชมรายการของเรานะคะลุกขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเดินไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวยกันอย่างถูกต้องมีประสิทธิภาพตามแนวทางคุณมงคลนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ยินดีครับ
วันนี้เราทั้งสองคนลาไปพร้อมกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ